ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเรามาเมาส์มอยอัปเดตของเกม Cookie Run Kingdom ในปี 2024 กันว่ามีอัปเดตที่ผ่านมาในทั้งปีเนี่ย recap กันหน่อย มีอัปเดตไหนที่เราชอบ เราไม่ชอบหรือมีอะไรเป็นจุดน่าสังเกตนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่ก็ขึ้นปี 2025 มาได้ประมาณ 5-6 วันแล้วนะครับ ก็ recap กันสักหน่อยนะครับ ซึ่งผมไปย้อนดูแล้วก็คือปี 2025 เนี่ย เราเริ่มต้น patch แรกเนี่ยเป็น patch ของคุกกี้จอมโจรคุณธรรม เพราะ candy พิเศษ 4 ตัว ซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกของเกมที่เอา candy พิเศษมาเยอะขนาดนั้น ตอนแรกหลายคนก็กังวลว่ามันจะได้ใช้ 4 ตัวไหม ปรากฏว่าณตอนนั้นเนี่ย 4 ตัวได้ใช้จริงน่าจะ 2 ตัว จริงๆตัวเดียวแหละก็คือฟีนอง ตัวที่เหลืออย่างกัปตันลูกสนยูนิคอร์นเนี่ยช่วงแรกไม่ได้ใช้นะครับ มันเลยไม่ได้หนักมากนัก เพราะว่ามันเก่งแค่ตัวเดียว และหลายๆคนก็คาดเดากันอยู่แล้วว่าฟีนอง แต่ตัวที่เรียกว่าพลิกโฉมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยก็จะเป็นจอมโจรคุณธรรมนะครับ เป็นคุกกี้ epic ที่มาและเก่งตั้งแต่ patch แรกที่มันมา ยันทุกวันนี้ก็ยังเก่งอยู่ คือน่าจะเป็น epic ที่ครอง meta ได้นานสุดๆแล้วในความเห็นของผมเท่าที่ผมจำความได้นะครับ เป็นหนึ่งในอาจจะไม่มากที่สุดหรอก แต่เป็นหนึ่งในตัวที่ถ้าเรานับถึง epic ในช่วงตัวใหม่ๆเนี่ย ตัวนี้นี่คือแบบว่าติด top ในเรื่องของความตึงแบบมันนานจริง มันเป็นตัวที่ใช้ได้ทั้งลงดาด arena เนี่ยก็ใช้ได้นะครับตีบอสก็ใช้ได้ศึกผู้พิทักษ์ก็ดี คือไปได้ทุกโหมดนะครับ ฉะนั้นใครตอนนี้ผู้เล่นใหม่หรือกลับมาเล่นเนี่ย ตัวเนี้ย all in ได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าคุณทำดาวตันได้เลย ตัวเนี้ยดีจริงของจริงนะครับ มันค่อนข้างอเนกประสงค์ ถัดจากอัปเดตจอมโจรเนี่ยก็จะเป็นอัปเดตของ Beast Yeast นะครับ ก็คือทางเกมเนี่ยได้เปิดเนื้อเรื่องใหม่ โดยที่เริ่มด้วยการมาของคุกกี้เซนลิลลี่นะครับ ผมมองว่า patch นี้เนี่ยตัวคุกกี้ไม่ใช่ประเด็นอะไร ที่มีประเด็นคือระบบบิสกิต ผมยังจำได้เลย วันแรกที่เขาที่ทีมงานโปรยถึงระบบบิสกิตอ่ะเขาไม่ลงรายละเอียดอะไรเลยนะ เขาโชว์แค่ภาพนิดนึง แล้วก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมีระบบบิสกิตนะ แต่ไม่บอกรายละเอียดอะไรเลยเว้ย ไม่รู้ทำไม อาจจะเพราะเตรียมไม่ทันหรือกลัวดราม่านะครับ พอมันอัปเดตเข้าจริงแล้วโอ้โห เป็นโหมดที่ดราม่าแบบชิบหายวายป่วงมากเผื่อบางคนไม่ได้เล่น Cookie Run Kingdom มานานหรือเพิ่งกลับมาเล่น ก็คือระบบบิสกิตเนี่ยเป็นระบบการใส่ ไอเทมที่ชื่อว่าบิสกิตนะครับ ซึ่งจะแยกตามสายของตัวละคร เช่นสายระเบิด สายโจมตีระยะไกลอะไรประมาณนั้น ซึ่งจะสามารถทำนะครับ มี op บิสกิตก็จะมี op ของมันเหมือนกับท็อปปิ้งเลย ซึ่งการทำ op ของมันเนี่ยยากมาก แล้วก็แดกตังค์มากแล้วผมกล้าพูดเลยว่าแดกตังค์เพราะผมหมดเงินเยอะกับหมดนี้จริงๆนะครับ หรือคุณจะเล่นฟรีแรกๆมันเล่นยากนะ แรกๆเนี่ยบิสกิตทำค่อนข้างยาก หลังๆเนี่ยดีขึ้นเยอะ มากๆแล้ว ช่วงแรกๆมันก็มีประเด็นเรื่องของบิสกิตว่าโอ้มันยากไปไหมมันโหมดสายเติมเกินไปหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะตอนแรกผมก็มองว่าอย่างนั้นนะครับมันมีข้อดีก็คือมันช่วยให้การเล่นอ่ะมันมีความแบบว่าโอ้เปิดมิติมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องตีบอสนี่ก็คือพอมีบิสกิตปุ๊บตีบอสแม่งงอกได้หมดเลย ถ้า arena เนี่ยมันอาจจะมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นหน่อย แต่ไม่ได้มากเท่าเทียบกับการตีบอส คือ arena เต็มที่เนี่ยถ้าแบบไม่คิดอะไรมากนะ คุณใส่บิสกิตแบบเพิกเฉยลดเสียหายแบบเปอร์เซ็นต์เยอะๆตึงๆอ่ะ มันก็เล่นได้เกือบจะทุกตัวที่เป็นตัว damage นะครับ เกือบจะทุกตัวนะ ไม่ทุกตัวหรอก แต่คิดอะไรไม่ออกก็ใส่เพิกเฉยได้ แต่ไม่ใช่กับการตีบอสนะตีบอสมันต้องแบบบางที damage ธาตุบ้าง cool time 2ช่องบ้างลดเสียหาย3ช่องบ้าง อะไรประมาณนั้น มันก็ให้ก่อให้เกิดแบบความหลากหลายในการตีบอส ซึ่งแต่ละคนก็ชอบ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ ส่วนผมว่า happy อยู่แล้ว เพราะว่ามันได้แบบว่าเฮ้ยมันได้ลองเล่นอะไรใหม่ๆนะครับ แต่มันแล้วแต่คนจริงๆ คนที่ไม่ชอบก็มีแล้วก็ไม่น้อยด้วย เข้าใจนะ ส่วน epic ที่มา patch นั้นนะครับโคตรโคตรโคตรกวกเลย
ได้รับพรแห่งแสงสีจาก
กวกแบบกวกจริงนะครับ
ของกลุ่ม
แล้วก็ patch ต่อมาเนี่ยก็เป็นมัชฉาก็มัชฉาเนี่ยจะมีประเด็นเรื่องของการที่เฮ้ยมันติด meta ตีบอสนะ แต่เล่นยากนะครับ ไม่ได้แพร่หลายมากนัก แต่ใช้ในหมู่แบบตัวตึงแบบของ top เซิร์ฟจริงๆ ผมก็ใช้อยู่นะตอนใช้อยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็เปลี่ยน meta แล้วนะครับ แล้วก็มีราชาภูตเข้ามาก็เป็นตัวแนวหน้าที่ผมสำหรับผมไม่ได้หวือหวาอะไรมากก็ดูทั่วๆไปแต่ลิลลี่มันหวือหวาตรงที่เอ้ย skill มันเรื่องของการล้าง debuff ในสมัยนั้นก็ค่อนข้างหวือหวาคือล้าง debuff ก็มีหลายตัวแหละ แต่ตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมันเป็นล้าง auto ไงนะครับ แล้วก็ patch หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนตัวนี้น่าจะอีก
วันที่จะสร้างคุกกี้สมบูรณ์แบบพลังของผู้พิทักษ์
patch หนึ่งของ ราชาภูตปะวะ จำไม่ได้ว่าราชาภูตมาเพราะมัชฉะหรือ
ถ้ายากเกินไปที่จะทำใจตัวเดียว
บัตเตอร์โลนะครับช่างมันไปไม่ใช่สาระสำคัญ
ก็ไปขอความช่วยเหลือจากพ้องเพื่อนที่
ถัดมาเนี่ยเป็น patch ของแซงออนาเล่กับหอยเม่น ตัวนี้ก็เป็นเปิดศักราชใหม่ของระบบจัตุรัส ซึ่งเป็นระบบใหม่ของเกมนะครับ ที่เอ้ยได้พูดคุยกับเพื่อนๆได้ real time ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาเอามาแค่แบบชั่วคราวนะ ไม่ได้เอามาถาวร เพราะว่าผมคิดว่าทีมงานเขาก็ประเมินสำหรับระบบนี้ไม่ถูกหรอก ในช่วงแรกว่าโอเค มันจะเป็นภาระต่อเซิร์ฟเวอร์ไหม มัน feedback กับผู้เล่นเป็นยังไงนะครับ แล้วผมจำได้เลยช่วงแรกๆนะ ช่วงแรกอะที่มันมา คุณสามารถรับเนื้อชุ่มฉ่ำอะจากจัตุรัสอะปั๊มได้ไม่จำกัดนะ ก็คือคุณรับได้เรื่อยๆเลยอะครับ ก็คือ on ฟาร์มมาทั้งวันทั้งคืนน่ะ มันก็จะก่อให้เกิดเทรนด์เรื่องของการเช่าพวก cloud phone นะก็คือเช่ามือถือข้างนอกแล้วก็ไป on ทิ้งไว้ แล้วก็แวะไปรับเนื้อ จะได้ไม่ต้อง on ในมือถือตัวเองอะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น patch ที่เริ่มให้ผู้เล่นน่ะเฮ้ยผู้เล่นบางส่วนน่ะน่าจะเริ่มไปทางนั้นมากแล้ว ผมมา on ในคอมอยู่แล้วไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับก็ระบบจัตุรัสเป็นระบบที่ผมว่าดราม่ามันมีไหมผมรู้สึกช่วงแรกๆดราม่าไม่ค่อยมีนะ มันอาจจะมีบางคนมองเฮ้ยเปลี่ยนแบบที่คนไม่ได้ on มันก็ มันก็ไม่ได้ประโยชน์ตรงนี้หรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ on กันหรอก เพราะว่าผมมันต้องมานั่ง on เกมนะ แล้วมันเป็นเกมมือถืออะไรเงี้ย คนที่ on ก็คือพวกแบบซีเรียสพวกตึงๆเข้มๆอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่มันไม่นานนะ มันรับได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ช่วงนั้นน่ะ ยังเป็นช่วงที่บิสกิตมันยังหายากอยู่ ฉะนั้น มันได้มาไม่เยอะหรอก แต่บิสกิตสำหรับผู้เล่นทั่วไปก็หายากแหละ แต่มันไม่ได้แบบว่าโหยปั๊มแบบโอ้โหได้แป้งทองแบบวันละพันอันไม่ขนาดนั้นหรอก เต็มที่น่าจะวันละ50อันน่าจะถึงอยู่ไหมส่วนนั้นมันได้น้อยจริง เพราะว่าช่วงนั้นน่ะระบบไอตัวบิสกิตมัน drop ยากมันแล้วก็มันย่อยได้ยากอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นระบบที่แปลกแหวกแนวดี ส่วนตัวคุกกี้เนี่ยทั้ง2ตัวไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ไม่ว่าเมื่อไหร่
กาก2 ตัวนะครับ
คำชมของเหล่าพลเมือง
ถัดมาเหมือนเป็น patch พักก็คือเป็นคุกกี้เทพอัศนีนะครับ
ก็ทำให้ฉันมีแรงฮึดถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ ก็จงบอกสิ่งที่อยู่ในใจมาให้หมด
ผมจำได้เลยเป็นคุกกี้
มันอาจจะทำให้ข้าสนใจขึ้นมาก็ได้
legend เป็นคุกกี้ตัวสูงกว่า epic
ใครจะรู้
ตัวแรกที่ทางเกมแจกแบบฟรีแบบ ไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่ login เข้าเกม 7 วันหรือ 14 วันนี่แหละ น่าจะ 7 วันนะครับผม ก็คือคุณ login ครบ 7 วันปุ๊บ คุณได้ฟรีเลยแบบปกติเนี่ยตัวสูงกว่า epic น่าจะเกือบทุกตัวเขาก็จะมีการแจกฟรีโดยการทำ quest ไปแล้ว ก็คือคุณทำ quest ทำทุกอย่างที่เกมแจกเนี่ย คุณสามารถได้ตัวสุ่มจนสามารถการันตีได้ 1 ตัวใช่ไหมครับ
ดาวอัศนี สัญลักษณ์ของผู้ที่ปกครองท้องนภา
แต่เทพอัศนีไม่เป็นอย่างนั้นเทพอัศนีคือคุณแค่เข้าเกมเฉยๆอะ
อยากจะลองท้าทายดูไหมล่ะ
คุณได้มาเลย และเป็นตัวที่เก่งนะ เป็นตัวที่เก่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยตัวแจกฟรีแล้วมันกากหรือมันกีกี้นะ ไม่เลย เป็นตัวที่เก่งใช้งานได้หลากหลายนะ ลงดาบก็ดีผมจำได้ สืบก็พิทักษ์ก็ดี ตีบอสก็ดี ก็คือเอ้ย โอ้โห ตัวแจกฟรีที่ใช้งานได้ทุกโหมด อันนี้ก็ค่อนข้างเปิดประสบการณ์เพราะว่าใน Cookie Run Kingdom เขาไม่เคยทำอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ patch หลังจากนั้นเนี่ยเรียกว่า <laughs> patch ตัวตึงแล้วก็คือเป็นระดับ Beast ตัวแรกของเกม
กำลังคิดใช่ไหมว่าทำไมต้องสู้กัน
ซึ่งพอเป็นระดับ Beast เนี่ยก็จะมีสิ่งที่เกมไม่เคยมีมาก่อนก็คือ การเปลี่ยนรูปร่างตัวละครตามระดับการพัฒนาก็คือตามดาวเนี่ยอย่าง Mythic ก็จะมี 2 ดาว 4 ดาว แล้วก็ 6 ดาว ก็จะเปลี่ยนของมันไปนะครับ แล้วเป็นตัวสูงกว่า Epic ที่เป็นระดับที่เป็นสายรักษา หรือเป็นสาย sup ที่มัน heal ได้จริงๆ ซึ่งไม่ค่อยบ่อยนะ หรือผมถ้าผมจำไม่ผิดมันเหมือนจะมีแค่เพียวตัวเดียวมะที่เป็นตัวทรงนี้นะครับ มีเพียวก่อนอันนี้มีแค่เพียวตัวเดียวลิลลี่ก็กึ่งๆนะแต่ไม่ได้ขนาดนั้น หอยนางรมมันเป็นตัวสาย summon อ่ะผมไม่นับก็คือ ต่อจากเพียวตัวนี้เป็นตัวที่ 2 ที่เข้ามาก็
กำลังคิดใช่ไหมว่าทำไมต้องสู้กัน
สำหรับผมค่อนข้างหวือหวา แล้วก็พอตัวนี้มาปุ๊บสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปตลอดกาลเลยก็คือ
จงตื่นรู้จะได้มองเห็น
meta ตีบอสมังกรนะครับ ของเดิมเนี่ยเราจะเล่นเป็นทีมน้ำลูกพรุนอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนเทพอัศนีตอนแรกก็ไม่ได้ใช้ตีบอสนะเพราะว่าบอสมังกรมันสะท้อนแรง
ดาวอัศนี สัญลักษณ์ของผู้ที่ปกครอง
แต่ Mystic Flower ปุ๊บทีม meta ตีบอสมังกรก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเลยก็คือ
ก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่ววูบ
มันจะในเรื่องของการทำ damage แบบตรงๆที่มากขึ้นและจากกรณีที่เราจะเล่นเป็น damage ต่อเนื่องซะมากกว่า แต่พอเป็นตัวนี้ปุ๊บเราจะในเรื่องของการอัดใส่บอสได้แล้ว เพราะว่าโล่ของ
ข้ามองเห็นอนาคตสีขาว
Mystic Flower เนี่ยมันหนาจริงๆแล้วก็เป็นตัวที่เก่งใน arena มากลงดาบก็ดีสื่อผู้พิทักษ์ถ้าเอาผ่านเนี่ยมันดี แต่เป็นตัวที่ทำเวลาไหมไม่นะตัวฮิวมันไม่ได้ทำเวลาอยู่แล้วถ้าเน้นทำเวลามันจะเน้นพวกจอมโจรโดนัทอะไรประมาณนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยก็แล้วก็
เมื่อเวล
มีประเด็นไหมผมว่ามันมีประเด็นเรื่องของตัวมันแพงอะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เกมเอาตัวสูงกับ epic มาปุ๊บไม่มีการลงในตู้สุ่มนะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเกมไม่เคยเอาระดับ Beast มาก่อนใช่ไหมครับเขาก็จะทุกตัวเนี่ยลงตู้สุ่มในวันที่อัปเดตแรกเสมอ มันก็จะมีคนมาขิงแล้วโอ้ยผมสายฟรีหรือผมดวงดีกดได้มาจากตู้ข้างนอกอะไรเงี้ย แต่รอบนี้คือไม่มีอย่างนั้นนะ เพราะว่า
นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการจริงๆใช่ไหม
Mystic Flower เนี่ย ระดับ Beast เนี่ยไม่มีการเอามาลงตู้ในช่วงแรกนะ ต้องรอแบบว่าตู้ที่เป็นตู้เสียตังค์หมดอะมาถึงจะเข้าตู้ธรรมดา เข้าเลยไหมเนี่ยลืมเหมือนกันไม่รู้มาเข้าต่อเลยไหม แล้วก็มีแฮร์แทมาใน patch เดียวกันก็เฉยๆนะครับ ลูกท้อนี่ดอกท้อนี่จางไปเลย แล้วก็มีระดับ special ตัวใหม่เฟอร์เรนตัวนี้ก็จำได้ว่ามีผลกับการ ตีบอสเทวทูตหรือมั้งแต่ตอนนั้นยังไม่เป็นระบบสลับบอสนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแต่ตอนนั้นเนี่ยชาเอมันไม่ได้ตีอยู่แล้ว ฉะนั้นตัวนี้ก็ติด meta ตีบอสเทวทูตเลย แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะขนาดนั้นนะ ผมจำได้ว่าก็ยังเล่นเป็นในหลักทวิสลี่กับแคมบูเล่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีปะการังดาวมาตัวนี้ก็ใช้ตีบอสเทวทูตเลยก็คือเป็น2 patch ที่บอสเทวทูตเปลี่ยนเลยนะครับผม
จันทร์ในประภาคารที่ไม่ดับมอด ไม่ใช่สิ่งที่ใคร
แล้วก็ จำไม่ได้ว่านักธนูกับปะการังดาวมาพร้อมกันไหม แล้วก็นักธนูก็มาต่อเป็น legend นะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก ผมมองว่าสำหรับผมนะ เป็น legend ที่บทไม่ได้เด่นมากนัก แล้วก็มันแจกบางเกณฑ์การแจกตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ง่ายหน่อยนะครับ เฮ้ย แต่ผมก่อนถึงธนูผมข้ามไปตัวหนึ่งก็คือ
จงเอ่ยวาจาต่อเจ้าแห่งวิหารเศวต
ในช่วง Mystic Flower ก็จะมีเรื่องของ patch Awake Plus ตอนแรกก็จะเป็นระดับ Ancient Plus ก่อนใช่ไหมครับ ก็คือตัวป่า Dark แล้วเกิดดราม่าแบบผู้เล่น บ่นกันยับ แล้วก็ผู้เล่นเขาก็เรียกร้องการปรับนั่นปรับนี่รวมถึงลามไปถึงระบบบิสกิตที่แบบเรียกร้องกันอย่างจริงจังทำให้เกมเกิดการ action การเคลื่อนไหวในเรื่องของการปรับปรุงระบบบิสกิตอย่างจริงจัง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยจะมีปรับอะไรมากเต็มที่ก็แจกเนื้อเยอะหน่อย แต่ไม่ได้ปรับอะไร แต่ตอน Dark เนี่ยมันดราม่าหนักมากนะครับผม มันทำให้พ่วงไปโดนเรื่องบิสกิตที่ผู้เล่นก็อยากให้ปรับกันมานานด้วย ก็เลยโดนไป 2 เรื่องพร้อมกันเลย แต่ Dark ก็จะโดนก่อนเป็นตัวแรกนะครับ และช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เกม Cookie Run Tower เนี่ยคุกกี้รันหอคอย เปิดด้วยพร้อมกัน ผมคิดว่าน่าจะมีผู้เล่นบางส่วนที่ move จาก Cookie Run Kingdom ไป Tower แต่ถ้ามานะ patch ปัจจุบันนะตอนนี้ผมว่าผู้เล่นก็ที่ไป Tower ก็อาจจะหายไปแล้ว <laughs> ว่า Tower ช่วงนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มัน drop ลงเยอะนะครับ ก็มีการมาของ Awake Ancient นะครับ ซึ่งมันเป็นระบบใหม่สำหรับเกมนี้นะ จากตอนแรกจะเป็น Ancient Plus แล้วเขาต้องมาเปลี่ยนเป็น Awake Ancient แล้วก็พอป่า Dark ปุ๊บโอ้ Arena เก่ง แล้วก็เปลี่ยนทีมตีบอสใหม่ด้วย แต่ในแง่ของ Impact ผลกระทบต่อเกมเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าเทียบกับ Mystic ผมรู้สึก Mystic Flower ยังมีผลซะมากกว่า แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น patch นักธนูตัวนี้ก็เป็น legend เฉยๆเป็น patch ขายของอ่ะไม่มีอะไรมากเลยตัวธนูก็ทั่วๆไปอ่ะสำหรับผมแต่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับแล้วก็ต่อจากนักธนูก็เป็น patch ของ Burning Spike นะครับลูกพี่แมงสาบนะครับก็คือเหมือนเดิมเลยเหมือนตอน Mystic Flower อะไรก็คือเป็นระดับ Beast ปุ๊บมันก็จะมีเอฟเฟกต์การเปลี่ยนแปลงของมันใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ลงตู้สุ่มของมันในตัวแรกแล้วก็การมาของ Mystic Flower ก็จะพ่วงมาด้วยกับ Awake ของ Gold Cheese พอมันเรามาเห็นมันติดกันว่าอย่างเงี้ยมันทำให้ผู้เล่นก็จะมอง pattern ของเกมออกแล้วว่าโอเคอนาคตถ้ามี Beast ระดับ Beast มาเนี่ยมันจะพ่วงมาด้วยAwake Ancient ซึ่งอย่างตอนนี้มันก็จะพ่วงมาด้วยกับ Gold Cheese ใช่ไหมครับ Mystic Flower ก็ Dark ยัง patch ต่อไปมาเป็น Shadow Milk กับตัว Pure Vanilla ไงนะครับแล้วก็หลังจากนี้ถ้ามันมีอีกเนี่ยมันก็จะมีตัว อะไรนะตัวเกลือๆสักอย่างกับตัวชมพูชมพูเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนคู่กับตัวอะไรแต่ถ้า Beast ตัวไหนมาเนี่ยตัว Awake ก็จะเป็นอีกตัวที่มันเป็นแยมที่เป็นแยมปัจจุบันอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนแยมต้นกับแยมปัจจุบันมันจะสอดคล้องกันนะครับ
มีอะไรที่ทำแล้วสนุกกว่าการทำลาย
ซึ่ง ตัว Burning Spike มา
ล้าง
Arena เก่งลงด่านก็เก่งตีบอสก็เก่งสืบผู้พิทักษ์เน้นผ่านด่านได้แต่ทำเวลาไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้วือมันไม่ได้ว้าวมาก
สุดท้ายแล้ว
เพราะว่า Mystic Flower มันเปิดเป็น Beast ตัวแรกแล้วไง
ทุกสิ่งมันก็เป็นหนทางที่นำไปสู่การทำลายล้างทั้งนั้น
แล้วก็แต่ผมจำได้ว่าช่วงแถวๆ patch เนี่ยน่าจะมี patch ที่ปรับเกี่ยวกับระบบ Beast Grid แบบเยอะอยู่นะครับแต่จำไม่ได้ว่า patch ไหนฮะเพราะว่าถ้ามันเป็น patch แบบปรับนั่นปรับนี่แล้วผมจำไม่ค่อยได้แล้วก็เหมือนเดิมนะตัว Epic ที่มาก็ยังเป็นตัวที่กากอยู่ดีแล้วก็ต่อจาก patch ของ Burning Spike เนี่ยก็จะเป็น patch ของ Gold Cheese
ว่าไม่มีอะไรที่จะสนุกไปกว่าการทำลายล้างแล้ว
Gold Cheese Awake นะครับ ตัวนี้ผมมองว่าเหมือนเคียร์นักธนูเลยคือมัน ได้แค่ arena ใช้โหมดอื่นมันไม่ค่อยแจ่มขนาดนั้นอ่ะนักธนูเนี่ยสืบผู้พิทักษ์ยังโอเคนะแต่โกชิสไม่ขนาดนั้นนะครับก็เอามาสำหรับเหล่าคนที่ FC โกชิสซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นผมก็จะ happy กับ patch นี้หน่อยเพราะว่าเราชอบโกชิสอยู่แล้วไงเราลูกรักเราเนาะ ถ้าจากนั้นเป็น patch แรกของคุกกี้ที่มาจากเซิร์ฟเวอร์จีนก็คือคาเมเลีย
ภาพทิวทัศน์ที่เห็น ต้องมีความหมายที่ลึกซึ้งแฝง
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเกม Cookie Run Kingdom มันมีอีกเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟจีนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่มีองค์ประกอบที่สวยงาม
ซึ่งมันแยกอัปเดตกันเลยคือไอตัวเกมนั้นก็เหมือนของเกมเป็นเหมือนเป็นอีกเกมไปเลยอ่ะก็คือเขาก็จะมีแผนการอัปเดตของเขามีการทำ skill คุกกี้ที่อาจจะแตกต่างกันบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราผู้เล่นเนี่ยผมคิดว่าผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่เราก็ไม่คาดหวังหรอกว่าเอ้ยมันจะคุกกี้จากเซิร์ฟจีนมาเรารู้ข่าวว่าเซิร์ฟจีนมีอะไรบ้างใช่ไหมบางอย่างเราก็อยากให้มาบางอย่างเราก็เฉยๆแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะมาหรอกเพราะว่าผมก็ถือว่ามันคือคนละเกมกัน
การถูกผูกมัดอยู่กับกฎเกณฑ์ไม่เห็นจะน่าสนุกเลยมั้ง
แต่ปรากฏว่าเอ้ยโอเคมันเอาตัวนี้มาอะไรเงี้ยมันก็ก่อให้เกิดความหวังกับผู้เล่นได้ว่าโอเคเดี๋ยวอนาคตเนี้ยก็คงอาจจะมีการอัปเดตที่นำบางส่วนจากเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเข้ามาซึ่งนอกจากอันนี้แล้วอ่ะผมจำไม่ได้ว่าอันนี้หรือ
ในการค้าขายงั้น
skin Black Pearl อันไหนมาก่อน
ก็ไม่รู้สิ
นะครับแต่ถ้าอันไหนมาก่อนปุ๊บมันทำให้เรารู้เลยว่าโอเคอีกอันเนี่ยหรืออนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่ถ้ามันอยู่ในเซิร์ฟจีนเรา work เนี่ยเซิร์ฟเรารอลุ้นได้เลยว่าเดี๋ยวมันคงจะมีแน่ในอนาคตนะครับ แล้วก็ patch ถัดมาก็จะเป็นแก๊ง 3 หน่อ
คำชวนให้ดวลอย่างยุติธรรม
แต่ patch นี้ดีหน่อยเพราะว่าคาเมเลียเป็นตัวที่ไม่ได้เก่งมาก
เป็นอะไรที่
ในการใช้ arena อะไรเงี้ยมันทำให้แบบผู้เล่นพักกระเป๋าตังค์อ่ะมันไม่ต้องทำเงินอะไร มันไม่ต้องเสียเงินอะไรมาก patch ถัดมาเป็นพุดดิ้งอาราโมดนะครับก็เป็นศึกส่งท้ายปีอะไรก็ว่ากันไป
ฉันชอบอันนั้น มันต้องหวานแน่คำชวนให้ดวลอย่างยุติธรรม
patch นี้ก็ไม่มีตัวสูง epic
เป็นอะไรที่ใช้กับฉันไม่ได้
ก็เป็น patch พักเหมือนกัน แต่พุดดิ้งอาราโมดมาก็เปลี่ยน
ใช้แรงแก้ไขปัญหาน่าจะวนอะไร
meta ตีบอสนะครับซึ่งเป็นตัวที่ดีนะเพราะว่า
รออะไร
ใช้ตีบอสมังกรได้อาจจะยากหน่อย
ทำไมต้องทำอย่าง
แต่มันเป็นตัวเปลี่ยน meta ตีบอสเทวทูตเลยนะครับ ก็อย่าลืมตู้มันออกไปแล้วแหละ มันหาอะไรมากไม่ได้นะครับ แล้วก็พอ patch นี้ก็ผมว่ากินทีมูด
คุกกี้ที่อ่อนปวกเปียกขนาดนี้
patch จืดจางมากอกชุนนี่ก็จืดจางเหมือนกันนะ
มีค่าในที่ที่อันตรายแบบนี้ คุกกี้จากที่ว่าการในอำเภอก็ต้องออกโรงอยู่แล้ว
ก็ภาพประมาณนี้สำหรับภาพรวมของ ปีนี้นะ ผมขอดูก่อนว่ามันมีเพิ่มโหมดอะไรมาเพิ่มไหมในระหว่างปีนะครับ มี skin legend ของราชินีน้ำแข็ง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราว้าวนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของการปรับปรุงระบบตีบอสใช่ไหมครับ เป็นบอส3ตัวแบบว่าสลับเป็น season แล้ว ซึ่งจำไม่ได้ว่าปรับ patch ไหนแหละ แต่มันผมจำว่าผู้คนก็เรียกร้องมาเนี่ย น่าจะช่วงแถวๆตอนที่ patch ที่มีเรื่องของ Awake Dark นี่แหละทำให้มีการปรับระบบตีบอสใหม่ในปีนี้ จากของเดิมเนี่ยที่ปรับมาล่าสุดก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องของการปรับมาเป็นบอส3ตัว แต่รอบเนี้ย ก่อนหน้านี้เป็นบอส3ตัวที่ไม่ได้บังคับตีก็คือคุณอยากจะตีตัวไหนก็ตีไปตามกิลแต่ตอนนี้คือมันเป็นบังคับ2ตัวแล้ว แล้วก็วนไปเรื่อยๆถ้าทุกกิลก็ต้องตีบอส3ตัวอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มันมีเรื่องของการแก้เรื่องการใช้ ไม่เรียกว่า bug เรียกว่า trick แล้วกันนะผมไม่รู้จะเรียกว่า bug ไหม trick เรื่องของการ pause ก็ตัดลงนั้นไป แล้วก็ดีหน่อยตรงที่ว่าถ้ามันเด้งหลุดระหว่างทางอะไรเงี้ย คุณกลับมาเล่นต่อได้เลย แล้วก็เปลี่ยนระบบบอสจากที่ตีปิดเป็นเลเวลอ่ะก็เป็นการตีข้ามสะสม stack damage ไปได้เรื่อยๆ ก็จะช่วยให้การตีบอสได้ง่ายขึ้นตรงเนี้ยผมว่า happy ดีนะสำหรับผมเนี่ยมันดีหมดเลยอ่ะไม่มีข้อมันคือมันตีบอสง่ายขึ้นอ่ะ ชีวิตมันดีขึ้นจริงๆอ่ะ แบบนี้แหละดีแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่ามันยังปรับให้ดีกว่านี้ได้แหละ แต่ผมไม่รู้มันจะปรับอะไรได้อีกบ้างนะ แล้วก็ตอนไอ้รอบนั้นมันปรับแบบมาโฉมใหญ่มากเลยอ่ะ ไม่รู้เขาจะปรับอะไรเพิ่มอีกไหมหลังจากนี้นะครับ โอเค ผมคิดว่า 2024 ถ้าที่ผมนึกออกเนี่ย น่าจะ ประมาณนี้ละมั้ง มีอีกอันนึงแต่ไม่ได้เรื่องใหญ่มาก แต่คิดว่าควรจะพูดถึงเนาะ เผื่อบางคนไม่ค่อยรู้กันก็คือ ช่วงพอ patch จตุรัสอ่ะ พอมันเอาชั่วคราวออกไปใช่ไหมครับ แล้วสักพักมันกลับมาเป็นถาวรอะไรเงี้ย มันก็จะมีเรื่องของการระบบแจก buff ก็คือการกดระฆังอะไรเงี้ย ผมจะบอกว่าตัวนี้เป็นระบบที่ส่งผลมากนะ แต่คนไม่ค่อยทราบกันก็คือ เมื่อเรากด buff ตรงนี้ครับ มันก็จะช่วยในการฟาร์มพวกอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการลงด่านเนี่ยได้รางวัลมากขึ้น ไม่ว่าจะเกี่ยวกับ beast หรือธรรมดาอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่มันก็จะในเรื่องของbeast ดีนั่นแหละ แล้วมันจะมี item อันหนึ่งไอที่เป็นเขาสมบูรณ์อ่ะ เขาของเทพทำลายล้างอ่ะ อันนั้นน่ะจะมีผลมากๆ แล้วถ้าอนาคตอ่ะ beast raid มาที่เป็นรูปแมวที่เหมือนแมวของแผ่น Shadow Milk มาเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆจริงจังกับ boss raid กันมากขึ้นนะ เพราะว่าผมดูแล้วว่าระบบเนี้ย มันส่งผลกว่ามากกว่าที่เราคิดจริงๆนะในฐานะที่ผมเพิ่งมาตามระบบนี้ในช่วงหลังๆแล้วบอกผมเสียดายมากที่ช่วงแรกๆผมไม่ได้ตามโหมดนี้จริงจังนะครับพอเรามาตามเว้ยเรารู้เลยว่าโหมดเนี้ยมันสำคัญแบบมากๆจริงๆถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าหรือเป็นผู้เล่นที่ active แล้วคุณหา buff แจกได้ตลอดอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องถี่หรอก2สัปดาห์4สัปดาห์ครั้งนึงอะไรเงี้ย ID คุณจะเติบโตได้แบบก้าวกระโดดมากแบบมากจริงๆนะผมใช้คำว่ามากแบบต่างกันยังได้เห็นนะอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยรู้กันหรอกแต่ผมว่า patch Beast รอบหน้าเนี่ยก็คือตัว Beast Raid เนี่ย patch นั้นเนี่ยจะสำคัญมากๆก็อยากให้เล่นกันรอบที่แล้วผมก็เทแต่รอบนี้ผมจะจริงจังเลยนะเอาแบบว่าจะเอามาเก็บเลยอ่ะ คือผมลงทุนขนาดไปหาซื้อ ID ที่แบบมีเขาเทพสมบูรณ์ทำลายล้างอ่ะเพื่อมากดเอา buff เพราะ buff มันมีผลมากแบบมากจริงๆอ่ะนะครับมันเปลี่ยนแผนการเล่นผมเลยถ้าคุณสังเกตดูผมไม่เคยดองเนื้อให้มันเต็มเลยแต่พอเรามีเรื่อง buff มาเนี่ยผมก็จะวางแผนเรื่องของการดองเนื้อให้มันมากขึ้นก็อย่าลืมไปปรับประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับฉะนั้นกิลก็จะสำคัญมากขึ้นเพราะว่าเขาสมบูรณ์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการ เล่นกับ community หรือว่าโอเคเรานัดแนะการกด buff อะไรเมื่อไหร่อะไรยังไงนะมาช่วยให้ได้ตัวแป้งสำหรับรีบิสกิตเยอะมากจริงๆประมาณนี้สำหรับ2024นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอะไรยังไงกับอัปเดตแต่ละอัปเดตบ้างหรือมีอัปเดตไหนที่ผมตกหล่นไปก็คอมเมนต์เสริมกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ